สวัสดีค่ะ ยายสิมเพิ่นก็ได้มาประจำร้านตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงพู้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็พร้อมที่จะให้บริการตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แต่ว่าหวานก็เพิ่งได้มาลงงาน ส่งงานให้ เอ ไอ เพิ่นเด้อค่ะ ร้านนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสะอาดเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยากก็สั่งได้เด้อค่ะ คุณยายเพิ่นก็ ตำแล้วก็พร้อมส่งนะคะ ยินดีรับประกันนะคะ แล้วก็รับประกันความสะอาดนะคะ ไม่ นะคะ ผลไม้ก็ตามฤดูกาลอันนี้ก็ลาบปลาแดกเด้อค่ะ ลาบปลาร้าสับเด้อค่ะพี่น้องคะแซ่บๆเด้อค่ะ นี่ นะคะกระปุกละยี่สิบบาทเด้อค่ะ รายการที่เพิ่นมีกะ นี่เด้อค่ะ ประเภทตำแซ่บนะคะ มีตำธรรมดาตำมั่วตำซั่วตำทั่วตำแตงตำขนมจีนตำไทยตำโคราชตำปู ตำปูปลาร้าเด้อค่ะพี่มาฟังทั้งนี้ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะก็มีตำกล้วยตำบักม่วงตำบักย่อมตำลูกย่อตำกระท้อนนะคะตำบักขามอ่อนตำผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือรูปภาพของเพิ่นนะคะ นี่ยายสิมนะคะยายสิมตำเมี่ยงนะคะ แม่สิมส้มตำริมโขงเด้อค่ะนี่ผู้ใดสนใจก็โทรได้เลยนะคะหก ศูนย์หกห้าสามห้าสามศูนย์สี่เก้าหกเด้อจ้า อันนี้เด้อจ้าลูกแม่สิมคนงามๆนี่แหละเด้อจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามารับชม เขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า